เจมิ่งช่างซ่อมพัดลมครับ
มาแล้วครับพี่น้องครับ
ใส่ละเจมิ่งอะ
จักอยู่ใส่บ่เนี่ย
พูดเด้พูดเด้
ใส่
พูดเด้พูดเด้หลีกทางพ้นนะครับพูดอะ สองพันลมพูดได้มีพัดลม เอาไม่อย่าเดินนะครับใส่
โอ้ยพูด
เอาเอาไม่อย่าเพื่อนได้ครับนะ
นี่พอเจ๊นี่ ผมก็ไม่ค่อยเห็นปานใด
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับหยุดก่อนครับอาจารย์ครับหยุดก่อนครับ
อันคือบ่มีเสียงเพิ่นคือถือไม่อยู่เพิ่นคือร้องเพลงอยู่ว่าซั่นนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่มา หัวหน้าตัว เอ้า มันแมนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เชิญครับเจมิ่งเชิญครับเชิญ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 
ฮะ เจ้มิ่งสิกันสิกันทางไหนล่ะบัดนี้
เขาข้อเขาข้อเจมิ่งอยู่พี่ครับเจมิ่งอยู่พี่ครับ
ฮะ
โอ้เราไปสอบพันล่มไหล
โอ้ยเนาะ เป็นหยังคือยางบูมาทางพุ่นว่าซั่นนี่เดี๋ยวนี้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้มิ่งคือเป็นจังสีคือเป็นสีแปลกๆจังไดบูหัวหน้าโจ คือเป็นสีแปลกๆฮะ มันแมนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เจ้าตัวอยู่น้ำเหล้าแม่นะครับแม่ว่าแม่นจริงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้นี้บ่แมนนะ
แม่นจ้า
อัน มันเจ้มิ่งตัวแท้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นจ้า
เจ้มิ่งตัวแท้ต้องท่องสูตรคูณเป็นนี่ครับ
ห้องเป็นจ้า
เอาท่องเบิ้ง
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
เดี๋ยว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  บ่แม่นอันอัน
เอ้า
เอาคือคือคือสี่หลายคนแท้ฮะนี่
แล้วผู้นี้เนี่ยมาดิ
ฮะ
เอ้า
เอา
เอ้า
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ตายแต่นอกไป
เอ้า
ผู้ใดตัวแท้ผู้ใดตัวจริงผู้ใดตัวปลอมฮะนี่
ตัวตัวแท้แล้วสิเขียวว่องเนี่ย
เออตัวตัวแท้ที่แขวว่องใช้เอายิ้มก็ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จังไหนเจ้มิ่ง
จ้า
อันนี้ก็ว่าตัวแท้คือกัน
เออ
ท่องแม่คุณแม่สองพะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้มิ่งตัวแท้เป็นบ่นี่
ตัวแก่ค่ะ
ตัวแท้คือตัวจริง
ตัวแก่ค่ะ
สันโตแท้แล้วจำมูแล้วได้บ่ได้สามสิบกว่าคน
สามสิบเอ็ดคนสมัยเรียนจำได้บ่
จำได้ค่ะ
เอาอันนี้จำได้บ่
ได้แน่บ่ได้แน่จ้า
จำได้ปะ
อันนี้สงสัยสิแม่นตัวปลอมอันนี้ต้องเป็นตัวแท้
เอาลองทองมาดูมูสามสิบหกคนน่ะนะ
หมู่สามสิบเอ็ดคน
สามสิบเอ็ดคนค่ะ
สามสิบเอ็ดคนลองมึงดู
โอ้สามสิบเอ็ดคน
ได้ค่ะ
เอา
หนึ่งทองสาดัจจลีสองสีทนมนช่วยสามสุทัศน์แท่นทองสี่ปรีชาแข่งขันห้าชัชวาลกาญจนารัตน์หกนรินทร์เจริญทัศน์เจ็ดสมหมายทองแจ่มแปดรุ่งอรุณคำเสาเก้าสมบัติเงียรันสิบสามกรมล้อมสิบเอ็ดนาวินแสนเสาสิบสองวิเศษบุญเลิศสิบสามศักดิ์สิทธิ์ธรรมศรีสิบสี่พุทธจำเริญสิบห้าอุเทนซ้อนใสสิบหกสมคิดโคปทาสิบเจ็ดบัวสอนยาโลสิบแปดสำรองยาโลสิบเก้ารัชนีกรบริโกยี่สิบจันเพ็ญสุธียี่สิบเอ็ดยินุไทยเจพันธ์ยี่สิบสองสมแปลงศิษนายี่สิบสามเกศวรรณกชายี่สิบสี่ทองใบอมพรยี่สิบห้าพิสมัยวงตีบยี่สิบหกนุกันสุวรยี่สิบเจ็ดสำริดพัชนนท์ยี่สิบแปดสมทวินกิเมรัมยี่สิบเก้าละไมคำลอยสามสิบนิคมโพชัยสามสิบเอ็ดวิโรจน์กลไก
สามสิบเอ็ดคน
หมูสมัยเรียน
จบป สี่ได้นี่บอโจ
จบป สี่
แม่นี่ผู้นี้แล้ว
ตอนนี้พิสูจน์ได้ก็ไม่ได้ได้
ฮะ
รู้กระทองได้จ้า
ท่องได้
ท้องซื้อหนูผู้เดียวนี่จ้า
ท่องชื่อหนูผู้เดียวพอนะ
แสดงว่ามันของปลอมไปไปหาสอบพันลมหาสอบเรื่องอื่นไปเลย
สรุปแล้วอันนี้เจมิ่งตัวแท้เป็นบ่
แมนค่ะ
เสียงปรบมือให้กับเจมิ่งหน่อยครับช่างซ่อมพัดลมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้คิวงานเง่าเลยนี่บอสโจเออมือนกสิไปหาช่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พนักเพิ่นว่า
เออ
เออเจมิ่งเป็นคนใสครับ
คนอุบลราชธานีค่ะ
คนอุบลราชธานีจังหวัดไหนครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
เจ้าไปถามเล่าหักเนาะ
ครับ โอ้เป็นคนอำเภอน้ำยืนแม่นบ่
แมนค่ะ
โอ้มื้อนี้มากับไผมื้อนี้
มากับผู้จัดการค่ะ
มากับผู้จัดการเอารถไถมา
รถผู้จัดการค่ะ
เนี่ยอันรถเจ้าของมีรถเก๋งผุนไปหยังคือบ่ขี่มา
เข้าศูนย์ค่ะ
เข้าศูนย์
ให้ ให้ถามเจ้าหน่อยนะคือว่าพิยุ
ศูนย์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 โตโยต้าบ่ครับ
ศูนย์ซัมซุงค่ะ
ให้ถามเจ้าหน่อยนะคือว่าอันมันไปอยู่อันภาคใต้สองเดือนสามเดือนมาช่วงหนึ่ง
แมนค่ะ
ไปอยู่ภาคใต้คือว่ามีเรื่องเล่ายังก่อน
ปากแต่จะมิ่งก็ไปหาในหมู่บ้านหาสิ่งของเก่าค่ะ
โอ้ซื้อของเก่า
โอ้ยหาของเขา
ค่ะ
บัดนี้เขาจะว่าได้ก่อน
มันชาวบ้านเขาบอกว่ามีเงินก็จะบอกเด้อมึงมันมีผัวมีเมียก็จะบอกลูกมันจะตันเด้อเขาว่าอย่างนั้นค่ะมันจะมิ่งยันแห้งจะมิ่งก็ไปตลาดนัดไปซื้อมะเขือเน่าก็ซื้ออันมันกล้วยมาไว้ค่ะมันทำมากใจมิ่งก็เตรียมตัวอาบน้ำแล้วซื้อน้ำมันหมูมาเทใส่ต้นมะเขือเน่าเนี่ยขึ้นมาจึงกระจัดการเลยค่ะ
ย่านผู้ตัน
เมนค่ะมีคนบอกว่าอย่าลูกตายที่นี่ก็บอกกล้าค่ะย่านตายค่ะ
ก็เลยเอาจะได้ก่อนบักเขียกับบัก
สื่อมะเขือมันเขียนเงามากกับสื่อกล้วยมากค่ะ
กับกล้วย มาเนี่ยจะได้ต้อมาเนี่ย
ตอนแรกนี่เขาเอามะเขือใส่คอนค่ะใส่น้ำมันมาใส่เจ็บเจ็บพวกเขาเลยค่ะ
เออวันต่อไปกล้วยจะได้ก่อนเลย
วันที่มีเขากล้วยข้าวเดียวพวกข้ามันขาดเคิงเลยค่ะ
กล้วยกล้วยขาดเครื่อง
แมนค่ะ
โอ้นี่เจเจ้มิ่งตัวแท้ ต้องมีความสามารถหลาย
นี่
เออต้องร้องเพลงเพราะด้วย
ค่ะ
กับหนึ่งงานเพลงนี้
ผมเบอร์ให้เจมิ่งช่างโซ่พัดลมด้วยครับ คนดังให้โลกโซเชียล
โอบานนาพ้นฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แงนมองบังฟ้าเมฆพ้นลาไล่ตามคลื่นลมหมู่เฮาถึงคราวสันตุมเข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้ง
โอ้ตั้งใจเอาครับวะ
อยู่เมืองจะน้ำใจแห้งอ่อนระแองก็ทนเรื่อยมา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ละนอ
โอ้ ตั้งใจว่าเป็นสีขาง่วเนาะ อึดอัดบ่นี่
โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าเธอโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก่อไผ่เอ็นไว้โอใจคิดถึงบ้านนา
ขย้อนกล้วยมันขาดเครื่องเลยเนาะ มองแต่ได้ทาอยู่ห้องเพชรนะ
เล่าตั้งใจว่าสันนี่ ต้องใจแม่นงาม
เล่าลงเพลงจ่อยมาด้วย
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ละนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสู่พี่ป้านาอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าจะโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไปเห็นทิวก่อไผ่เอ็นไว้โอ้ใจคิดถึงบ้านนา
มา โอ้ยได้กันดีนะแม่ไม่เนาะ เบยเสียงเสียงปรบมือให้กับเจมิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวมาได้กันเถอะเว้ย
เดี๋ยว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  คือคือจังหวะอยากมีความฝันว่าที่ว่ามื่อนี้มาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื่อนี้เพิ่นมีศิลปินดังดิน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะอันอันน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่นี่อันนี้เป็นหยังอันนี้น้องหยัง
แม่นค่ะ
ฮะ
น้องอึ้งอ่างค่ะ
ฮะ น้องอึ้งอ่างโอ้ยน้อง อันว่าจังไหนครับพ่อหลอด
เจมิ่งเคยมีแฟนบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
เออจำได้เพราะว่าหน้าตาคือไผ
ฮะน่ะน่าจ๋าคือไผสี่เบิ้งสี่เบิ้ง
หน้าตาคือไผ
สี่เบิ้ง
เจ้าจ้ะ
ฮะ
เจ้านี่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือยังเห็นโพสต์ลงเฟซบุ๊กมาหานมโจว่าใส่ใส่ไปสี่เบิ้งดีๆไปซื้อสี่เบิ้งดี
เอาดีๆเอาดีๆหน้าตาคือไผ
อยากมีความฝันอยากร้องเพลงควรก็ไผก่อน
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อ
คุณบอก
แม่นค่ะ
มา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  มา
เอาเสียงผู้ใดมาหันเสียงผู้ใด
มานี่มานี่
แม่นแม่หลายอีหลีบ่พ่อโจ
นั่นน่ะพวกอุ๋งอิงตัวนี้
ปาดซอตัวเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าซ้อมิ่งเถอะเว้ย ลูกออกบ้านสิบ่คือจะขีดปาดนี่ดิ เอาเอาว่าจะได้ก่อนว่าได้ก่อน
อยากลองเพลงคู่กันบอกแม่นบอก
ลองเพลงคู่กันค่ะ
นานาคือคือไผก่อนนี่
นาคือผัวเก่าเจมิ่งนี่ค่ะ
วาสนาข่อยน้อยใส่พ่อพ่อซ้อนุชก้อนนี่เรียบร้อยเลย
แม่นอยู่ดอกคือกันอยู่
อ๋อ
เอา
ที่รัก
ลองเพลง
สรุปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจะได้ก่อนบังหัน
ที่รัก
โอ้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงคู่กันเนาะ
โอ้ยเอ้ยมาเบิ่งพ่อเจ้าได้อ
ค่ะ
ป้า
ล่ะ
เคียววันนั้นน่ะ เจ้าแห่นเขาพูดมาบอกคือหักเคิงด้วยสัน
เจมิ่งถอนออกค่ะ
ถอนออกบ่
ค่ะ
ตาเป็นแต่จูบปากสวนลิ้น เฮ้ยขั้นเขียวอะเอาสิที่รักที่รักจะร้องเพลงไหนครับ
คนไกลเบอร์เก่าค่ะ
คนไกลเบอร์เก่า ดนตรีมาครับแดนเซอร์มา
มีผู้หอบพัดลมมาอย่างบาท
สิได้สอมพัดลมหอมนี่บัดนี้
ซ้อมได้เบิร์ดเจ้าค่ะ
มาพัดลมมาเบิดวงนี่เลย ผมเมื่อยแดนเซอร์ผมนะครับ โชว์นี้ทำขึ้นเพื่อวันนี้โดยตรงครับ เดี๋ยวอาจารย์เอาไหมนะครับ
เอามันเป็นยังไงก่อน
ข่อยเห็นหน้าเล่าขึ้นจะข่อยเห็นเล่าจะไปเขาฝันข่อยนี่ละ ข่อยลืมเลยไง
ไปจ้องตาตากันกับยังสั้นแหละเนาะศิลปินครูเขาก็ต้องมองตากันตัว
ครูกับครูกับครูคนอื่นบ่ได้บ่จะเห็นก็คือครูข่อยซะได้เลย
ให้ให้ผมสอนหัวหน้าวงในเวลาร้องเพลงมันก็ต้องมี inner
โอ้ย
เอาโลดเอาแก่เสียไส้เราบาดเนี่ย
ดนตรีมา
โอ้ยบาดเนี่ย
สาธุเด้อพี่น้องเป็นพยานได้กันอีหลีเด้
ยิ้มได้เถายิ้มเนี่ย
สาธุเด้ออยู่วัดอยู่ว่า
บอสคะ แต่ต้องกันยังไงมันซึ่งต้องจุ่มพิษหน้าผากพร้อมเลย
ข่อยเลยสิไหล
นุ่มโจ
ขึ้นนี่ข่อยนอนบ่หลับแท้
นุ่มโจ อันนี้สิเป็นการดีเลยดิ
ฮะ
เจ้มิ่งว่าอยากให้บอสโจหอมแก้มในจักรอยพอนะ
หอมโล
พูดนะผู้ใดอยากให้บอสโจหอมแก้มเจ้มิ่งขอเสียงหน่อยเร็ว พูดนะเห็นบ่
พ่อโจหอมแก้มแม่พ่อโจ
ข่อยบอกเลยไหม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาบ่ไล่สดอยู่จ้าหอมเลย
นี่
ข่อยบอกเลยข่อยบอกเลยว่า
เดี๋ยว
ถ้าผู้หญิงบนโลกนี่เกมมิ่งผู้เดียวข่อยไปสีง่าคองนี่ก็ไป
เล่าร้อนแล้วกัน
พ่อลาเบิ่งได้ไล่สดอยู่หอมเลย
นั่น ลากระเบื้องพะนะลูกสาวหลาเพื่อนน่ะอุ้งอิงนั่น
ลาเบิ่งได้ไล่สดอยู่พ่อหอมหอมหอม
ข่อยทำตามคำสั่งลูกสาวข่อยซื้อได้ดิ จ้างบอสโจพนะทางนี้ร้อยหนึ่งพนะ นั่นได้ไผไหดี
ไม่ไม่ใช่ไผ่
เออ
ข่อยไม่ได้นางเงินปานนั้นเนี่ยร้อยหนึ่งติมา
อันอย่าให้แต่พ่อโจหอมผู้เดียวเด้อจ้าเด้อแม่มิ่งกะหอมขึ้นเด้อจ้า
จูบปากพร้อมเด้อ จูบปากพร้อมเด้อ
เออถ้าจูบปากให้อีกร้อยหนึ่งเออ มันคุ้มบ่ล่ะหัวหน้า
โอ้ยสูงขึ้นลอยเดี๋ยวจะทอดฟ้านกูไรตัว
เอาโลด
เอาทำบุญวันเลยเนาะ
เอาสาธุ
เออ
เฮ็ดจะได้ก่อน โป๊ะปะฮะ อ้าวมิสินบนไอ้หอมแก้มบ่ดิ
ฮะ
หอมเลย
จากพ่ออุ้ยพ่อฮักอีหลาแม่ มาหันเกิดอีหลาวายหอม เจมิ่ง
ฮะเจ้มิ่งเจ้มิ่ง บอสโจบอสโจ
โอ้ หมอลุยสอง ขอบคุณครับ ขออนุญาตได้ผมให้เล่าไปแล้วกันอ่ะ
ฮะ
ขอบคุณครับเจมิ่งอ่ะ
เบ้ย คือโพดแถนอกบัดนี้
ไม่เป็นไรที่รักเราจะได้คู่กัน
เมื่อ เอาสิเพาะ
ใส่ล่ะคือบ่เห็น
นั่นลูกสาว
จะมาควบจะพอหอมแก้มแล้วนี่ก็ได้
จอบอยู่นี่
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้ยยิ้มโอ้ยยิ้ม
เฮ้ยมันดีใจ
โอ้
โอ
คนเรามีความรู้สึกก็แบบแตกขาข้าแล้ววันนี้
้ หากินง่ายนะเพื่อนเนาะ
อ่า
เอาอีหลีบ่
เอาอีหลีค่ะ
อีหลีค่ะพะนะ
อยากให้หอมหอมหอมใครอยากให้อยากให้คอยหอมอีหลีดิ
แมนค่ะ
โอ้ยซุ่มทางลางก็ยีอิสาเนาะแก้มแดงช่วยไปต่อหอมที่หอมลูก
รับตาที่ล่ะ
แม่มิ่งหอมขึ้นน้ำเด้อจ้า
รับตา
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 หลับตาสิคะ
รับตาไว้ ประมาณหาวิ รับตาไว้ รับตา เจมิ่งให้ตายสิที่รัก หนึ่งสอง
ดีใจวะดีใจวะ
ดีใจอยู่จ้ะ
ดีใจหลาย ดีใจว่าหัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นหอมแก้มนั่น
ดีใจจ้ะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวหอมแก้มแล้วว่าหัน
น่ารักมากน่ารักมาก
คอยคอยหอมแก้มจะนิ่งว่าหันคอยอยากเล่นไฮโลเต่งเตียว แก้มแล้วมันคือเหี่ยวเถอะ
เอาขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องอยู่ในไลฟ์สดนำ
ครับผมครับ
นะครับเจมิ่งช่างซ่อมพัดลม
แมน
ตาคิวงานประว่างเลย
คิวงานจนหอดวันที่สิบห้าธันวาคมแล้วในช่วงนี้
ไปเกี่ยวเข่ายุบนอุดรเนี่ย
บอครับตัดมั่น
ฮะ
ตัดมั่น
เอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกัน
งานงาน ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับสิพาพี่น้องร่วมทำบุญกับทางวัดเนาะ
อ๋อ
ร่วมทำบุญกับทางวัดพระเอกหน่อยลงไปหาพี่หาน้อง
ครับ
ครับ
เออเดี๋ยวพระเอกหน่อยพระเอกไงสิลงหาพีหาน้องครับแพ้จตุปัจจัยกับพีกับน้องเพื่อนำจตุปัจจัยไปบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดบ้านหนองยุ่งครับเออเอากำแพงกับว่าท่านใดอ้อมเด้อพี่น้องเด้อถือว่า
แมนครับ
ถือว่าร่วมทำบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ บอกว่าหนาหอมแก้มเจมิ่งให้กูเบิ้งก้อนพะนะ
เอาคือหอมไปแล้วว่าหันน่ะคือหอมดูแท้
เอาเรียนเชิญเลยครับทีมงานพระเอกเราลงเลย
ครับ
แมนครับ
ทีมพระเอกเราลงเลย
เอาขอบคุณทุกการเจบี้ขอบคุณพี่น้องเฮาเร็ว
ครับ
สั้นค่ะ
เบา
คนอะ
สุภาพ
คนอะไรสวยจัง
คนไทยจ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับส่งให้กับสำหรับการแสดงชุดต่อไปพี่น้องทำบุญไปน้ำครับ อีจี
เห็ดปุ่นไปน้ำมวนกันไปพร้อมครับผมคนละเล็กคนละน้อย
เจมิ่งเต้นให้เมืองเล่นส่งไทย ส่งไทย เจ้าของเอ็มบีทั้งเขาทั้งบอลสดใส
หน้าเพราะป่านท่าทางปานนั้นก็ยังตามหาหน้าแท้อาราเคยมีเคยข่าวเคยผ่องเดี๋ยวนี้เฮ็ดกองจ้องทั้งเหี่ยวทั้งดำทั้งแหล่แต่ทางหัวใจมันคือจังหาวคักแน่แต่ทางหัวใจมันคือจังหาวคักแน่โนสนโนแค จังคักแท่นอเพิ่น กันมีคนเอิญมาพี่เพิ่นดีใจหลายเหลียวเบิ่งเต่าพ่อตายผู้บ่าวเป็นไกลก็ยังเมินแอบแบวออกปานว่าไว้รุ่นเกิดไม่โอ้ยเงินหัวใจก็สร้างบ่อายบ่เกินมีบุญบ้านใดก็ชวนกันออกไปเซินบุญงานบ้านใดก็พากันออกไปเซินไปเต้นอยู่เดินมาไปป้อนอยู่เดินไปเดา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 อยู่เดินหน้าหาดหมอลำจนแปร
แอโรบิกครอบครัวแอโรบิกครอบครัว
ทั้งเท่าทั้งบอดสดใสกะจักผู้ใดสิอยากได้เพิ่นเป็นแฟน หน้าเหี่ยวปานเห็ดบวกเขาปวดแรงปวดเศร้าก็รอคนมาควงแขนอย่าเบิ่งสังขารมาเป็นตะยานเหลือแสนแนมเบิ่งโบกหน้าค่อยละมาอุกใจแทนขอบอกแก่นแก่นจะคำสิได้บ่ให้เว้าสาโน ทั้งเก่าทั้งบ่สดใส หน้าตาพ่อป่านท่าทางปานนั้นก็ยังตามหาคนของใจอยากแนะนำว่าให้ตายแล้วไปเกิดใหม่จะไม่ได้เป็นภาระของใครโอ้ยคอยละนาย นายคักอีลี นักเอกเอ็มบีได้เนี่ย
ว่าเนี่ย
เมียน ทั้งเก่าทั้งบอสดใสเนี่ยเรา <laughs> สู้เขาได้เจ
เมื่อไปเมื่อมาทาแต่คือจะบังบังอืนตรงรถเนี่ย คือจะบังอืนตรงรถเนี่ยเอ้า
ท่านมีคนเอิญมาพี่พอดีใจหลายเหลียวเบิ่งต่อพ่อตายหมู่หมาเป็นไก่ก็ยังเมินแอบแบวปันมาไว้รุ่นเกิดไม่โอ้ยเงินหัวใจก็สร้างบ่อายบ่เกินมีบทบ้านใดทดสวนกันออกไปเซินบุญงานบ้านใดก็พากันออกไปเซินไปเต้นอยู่เดินมาไปป้อนอยู่เดินไปเดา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 อยู่เดิน หน้าหาดหมอลำจนแฟนเอานี่นะเอาครับ
เมื่อพระเอกวัดเล่าเจ๊นี่ก็ได้
ทั้งเท่าทั้งบอสดใสจะจักผู้ใดสิอยากได้เพิ่นเป็นแฟ นหน้าเหี่ยวปันเห็ดปวกเอาหมดแรงปวดเศร้าก็รอคนมาควงแขนแล้วเบิ้งสังขารมาเป็นตะยานเหลือแสนแนมเบิ้งบวกหน้าค่อยละมาอุกใจแทนขอเบาแก่นแก่นจากคำสิได้บ่ให้เบาสาน้อ ทั้งเก่าทั้งบ่สดใส ทั้งเก่าทั้งบ่สดใสกะจากผู้ใดสิอยากได้คนเป็นแฟน หน้าเหี่ยวปันเห็ดปวดเท่าปวดแรงปวดเศร้าปอเราคนมาควงแขนแล้วเบิ้งสังขารมาเป็นตะยานเหลือแสนแนมเบิ้งบวกหน้าค่อยละมาอุกใจแทนพอเบาแก่นแก่นจากคำสิได้บ่ให้เบาสาน้อ ทั้งเท่าทั้งบ่สดใส สู่เขาเจมิ่ง โอ้ยนอ ขอบคุณครับฝากไว้น้ำแนพี่น้องครับทั้งเถ่าทั้งบอสดใสผลงานเพลงสิบดลเองนี่ละ
เห็นดาบเกมิ่งเราจะเศร้าอยากปนกบเลยวะปะ ขอข้อขอข้อขอพูดหลายๆครับ
คอกคอกคอกบอสคอก
ยินดี